สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แดง
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ประตูท่าแพนะครับ เรามาให้กำลังใจกับ ท่านนายกในดวงใจทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ พี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะ แล้วก็พี่น้องต่างจังหวัดต่างก็ กำลังเดินทางมานะคะ บางคนเดินมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ใช่ครับ
มาค้างคืนกันที่เชียงใหม่กันมากมายนะคะ เพื่อที่จะอยู่ต้อนรับท่านทักษิณนะคะ
ใช่ครับ
เรารอมา 17 ปีใช่นะ
ใช่ครับผมก็เป็นเขยเชียงใหม่เป็นคนกรุงเทพนะครับแต่บ้านก็อยู่เชียงใหม่ พี่แดงนะครับมาจากลพบุรีตีรถมาเลยใช่ไหมครับพี่แดง
ใช่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ครับแล้วได้ข่าวว่าจะมีจังหวัดใกล้เคียงก็มานะครับทั่วประเทศที่จะมาให้กำลังใจท่านนายกทักษิณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรามากันการด้วยทุนของเราเองเลย ไม่ต้องมีการระดมหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ด้วยความคิดถึงด้วยความรักท่านนะคะ เราต่าง สละ
เวลา
เวลา
ครับผม
นะคะ แล้วก็หากมีทั้งหัวใจ
หมู่เฮาเสื้อแดงรอมา ไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าคือเติงหาหอมใจกันมาบอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้บอกเกยใจไกลที่เมืองเจียงใหม่เปิ้นยังโจดจำทักษิณตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง วอนทักษิณปีกมาโปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดงรอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลื ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา
เอาดอกไม้ให้พ่อทักษิณให้เจริญรุ่งเรืองให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะ
เป็นห่วง
ให้หายเจ็บหายป่วยนะคะ
หาหอมใจ
ดอกไม้มาให้ด้วยนะ
ละ
ฝากดอกไม้มาให้
เนี่ย
ต้อยดอกไม้เหรอ
เปิ้นนี้บอก
ร้านต้อยปานีค่ะ
ต้อยปานี
ที่เมืองเจียงใหม่
ฝากความ
ขอบคุณนะคะ
เมืองโจผู้นำ
ฝากความ คิดถึงให้กับท่านนายกทักษิณนะครับ
ทักษิณก็เป็นผู้นำจึงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง
เมื่อวานเห็นมาแล้ว
วอนทักษิณปีกมาโปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดงรอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าเกิดเติงหาหอมใจกันมาบอก
เรารัก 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 ขอเสียงโยอีกครั้งครับ มา ใช่ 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 ใช่โยใช่ เยี่ยมครับพี่น้องแล้วรอท่านมานะครับให้ดังกว่านี้นะครับพี่น้อง
หมู่เฮาเสื้อแดงรอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าเกิดเติงหาหอมใจกันมาบอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้บอกเกินใจ ไกลที่เมืองเจียงใหม่เปิ้นอย่างโจจำ
ก่อน เราจะซ้อมเสียงนะครับ
ทักษิณ
เรารัก
ตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง
เรารัก เรา รัก ขอเสียงใจโยนหน่อยครับ
วอนทักษิณปิกมาโปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดง
เยี่ยมครับพี่น้อง นี่เป็นการซ้อมนะครับเดี๋ยว รอท่านมาตอนจะใกล้ถึงกันนี้นะครับ
รอมา ไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพง
พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับเอาละครับตากล้องนะครับมาทางหน้าเลยนะ
ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจเป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าเกิดเติงหาหอมใจกันมาบอก
เรา
สักกรรม
ตัวแทนของภาคอีสานนะคะได้มาร่วมกิจกรรมกับ ทางเหนือนะคะแล้วก็ทราบข่าวว่าท่านจะมาแวะที่นี่เมื่อเช้านะคะเรา ไปคารวะกราบท่านที่ หน้าวัด ครูบาศรีวิชัยนะคะท่านเห็นหน้าพวกเราแล้วท่านยิ้ม นะคะยิ้มปลื้มว่ามากันยังไง เพราะว่าอีสานมันไกลก็เลยบอกท่านว่า เรานั่งรถตู้มาตั้งแต่6 โมงเช้ามาถึงสันกำแพง2 ทุ่ม แล้วแต่ละท่านก็ล้วนแล้วแต่ มาด้วยใจค่ะ อาจารย์ คุณหยกเนี่ยเป็นผู้แทนของอีสานเหนือ นะคะอีสานเหนือเราจะมีพี่อีทแล้วก็เจหยกนะคะส่วนอาจารย์วิไลนั่นน่ะ ผู้นำอีสานใต้ ส่วนอาจารย์พนดีนี่ก็คือ ผู้ประสานงานของอีสานกลางนะคะเพราะฉะนั้นเรามา 3-4 ท่านก็หมายถึงทั้งอีสานนะคะมาแทน
เป็นตัวแทนใช่ไหมครับ
ค่ะมาแทนเมื่อเช้าก็รายงานท่านว่า น้ำใจคนอีสานพวกเรา 3-4 ท่านเนี่ยมาเป็นตัวแทนจริงๆแล้วก็อยากจะมากันเยอะแต่เนื่องจากว่า
ครับ
สักกรรม เปิ้นนี้บ่เกยใจไกลที่เมืองเจียงใหม่เปิ้นอย่างโจจำทักษิณตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง วอนทักษิณปีกมาโปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดงรอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าเกิดเติงหาหอมใจกันมาบอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้บอกเคยใจไกลที่เมืองเจียงใหม่เปิ้นยังโจจำทักษิณตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง วอนทักษิณปีกมาโปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดงรอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าเกิดเติงหาหอมใจกันมาบอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้บอกเคยใจไกลที่เมืองเจียงใหม่เปิ้นยังโจจำทักษิณตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง วอนทักษิณปีกมาโปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดงรอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพงเสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงวันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าคือเติงหาหอมใจกันมาบอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้ ใจที่เมืองเจียงใหม่ เปิ้น
เรารัก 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 ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
พี่น้องครับเดี๋ยวทางเครื่องเสียงเขาจะขออนุญาตหยุดเลยนะครับหยุดการใช้เสียงก่อนนะครับ หยุดการใช้เสียงเขาจะบอกขยับออกมานะฮะรักษาแนวไว้รักษาแนวไว้ ปิดการใช้เสียงเลยพี่
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ ผมไม่ลงไปแล้ว คุณปิดไมค์ก็จบแล้ว
มองไม่เห็น
เดี๋ยวตรงนี้จะเห็นเนี่ยตรงนี้จะเห็น เมื่อคืนไปรับที่ภัตตาคารเชียงใหม่
เห็นอยู่แต่พี่ไก่เมื่อวาน นั่นเนี่ยจริงๆ
ไปรับ
ไม่ใช่ คนไม่เยอะ นี่มี
คือรู้เฉพาะแกน เขาจะมีส่งมา ก็พามวลชนไป
พี่น้องครับเขาขอความกรุณากันเนี้ยทางด้านหน้าด้านหลังเอาตามที่เขาอู้จากกันไว้ขอถอยมานะครับพี่น้องครับขอถอยมาให้ท่านนายกได้เดินนะครับขอพี่น้องทุกส่วนขอถอยมา เหมือนเดิมนะครับขอความร่วมมือกันนิดนึงพี่น้องครับเขาจะบอกครูไปหาท่านนายกนะครับ หนึ่งเขาต้อง ไว้นะครับอู้กันไว้ขอทุกคนถอยมาอยู่ในแนวนะครับขอทีมรปภท่านนายกเลยนะครับว่าช่วยกันแนวพี่น้องเขาออกมานิดนึงพี่น้องครับขอความกรุณาครับพี่น้องทุกคนท่านนายกจะเดินผ่านทุกคนนะครับเขาขอถอยแนวกลับมานิดนึงนะครับถอยเลยนะครับถอยมาเอาพี่น้องเขาคนเสื้อแดงอู้กันรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับขอทุกคนถอยมานะครับถอยออกมาเลยครับถอยมานะครับเพื่อท่านนายกได้เดินสะดวก นะครับ พี่น้องครับขอความกรุณาทุกท่าน นะครับพี่น้องครับขอพี่น้องทุกส่วนนะครับถอยออกมาถอยมาอยู่ในแนวเดิมนะครับ ส่วนช่องทางกลางขอความกรุณาพี่น้องสื่อมวลชนตัว นะครับเปิดช่องทางให้ท่านนายกได้เดิน ขอพี่น้องครับพี่น้องเขาถอยมาอยู่ใน พี่น้องครับพี่น้องครับขอกรุณาเขาอย่างที่อู้กันนะครับเขาจะบอกก้าวล้ำออกมา ตัวท่านเมื่อท่านนายกท่านได้เดินนะครับน้องมาถอยก่อนครับพี่น้องครับถอยมา หลบพี่น้องถอยมาพี่น้องถอยเข้าแนวครับพี่น้องถอยเข้าแนวนะครับพี่ครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับพี่น้อง นะครับ สื่อมวลชนตัวนะครับขอทุกท่าน ถอยเปิดแนว นะครับพี่น้องครับขอเปิดแนว พี่ขอถอยนิดนึงถอยนิดนึงนะเดี๋ยว พวกท่านจะเดินผ่านอยู่แล้ว มา กรุณานี้พี่น้องเขาจะบอลลุ่มนะครับบอลลุ่มนะครับ ถอยมาทั้งหมดเลย หลอก ถอย อ่ะ พี่ง้อ พี่ง้อเปิดทางให้ ชนเลยครับทุกคนเปิดทางหน่อย ทุกคนเปิดทาง มาเปิดทางให้หน่อยครับเปิดทาง
คือมันไปไกลสัญญาณ แล้วคนมันบังคลื่น ถ้าคนไม่บัง
จริงๆไม่ใช่ว่ามีพี่น้องเรานักข่าวใช่ไหม
ถ้า ไม่มีคนบังไกลตรงนู้นก็ได้ยินครับอันนี้คนมันบังคลื่น
แต่นักข่าว
อะไรมาตั้งนานกลับแล้วจะรีบกลับไปไหน <laughs> เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับ คุณไก่ต้องมาประชาการข้างบนเนี่ย จริงๆนะต้องขึ้นมาข้างบน อ้าว หมดกัน ต้องถามนี่ เอาไม้ตัวประกาศหาน่ะ ไม้หาย ไม่ ให้ดาบทิศประกาศ ไม่ให้ดาบทิศประกาศหาไม้ อ๋อประกาศ
แต่บิ๊กโจ๊กต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน พี่จิ๋มให้หลานอ่าน นายลงมายังอ่ะ น่าจะลงมาแล้วเอา
มาแล้ว
มาวันนี้ค่ะขันแดงค่ะขออนุญาตถ่ายรูป วันกำวันขันแดงเจ้า ที่กำปฏิทินให้ท่านเจ้า ติดกา คิดถึงไหน
วันนี้ไปหา
ลืมทักษิณแล้วกา ลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพง วันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าคือเติงหาหอมใจกันมา บอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้บ่เกยใจไกลที่เมืองเจียงใหม่ เปิ้นยังโจดจำทักษิณตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง วอนทักษิณปีกมา โปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดง รอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพง เสื้อแดงเฝ้ารอ ลืมทักษิณแล้วกา ลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพง วันเฮาหมู่เจ้าเสื้อแดงบ่ดีนายแนงวอนเปิ้นปิกมา เกยห่วมแหงห่วมใจ เป็นห่วงเป็นใยเฮาเจ้าล้านนา หมู่เฮาถ้าคือเติงหาหอมใจกันมา บอกเปิ้นสักกำ เปิ้นนี้บ่เกยใจไกลที่เมืองเจียงใหม่ เปิ้นยังโจดจำทักษิณตอนเป็นผู้นำจริงใจเอาการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง วอนทักษิณปีกมา โปรดจงมาหาหมู่เฮาเสื้อแดง รอมาไล่ตาวันแลงหนุ่มสันกำแพง เสื้อแดงเฝ้ารอ
จะสังเกตได้ว่า พนักงานที่ ปั่นสามล้อนะครับ จะใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ อีกคนหนึ่ง